อีสัตว์เที่ยงคืนแล้ว
กูเรียบเรียงสติ
โอเค
นี่ มีเรื่องจะเล่าด้วย เมื่อคืนนี้โอ้โหวันแรก
ว่า
เฮ้ย
คุณมาช่วย ไม่หยุดเลยอ่ะ
ไม่อยู่เลยอ่ะ
อ้าว
เดินตั้งแต่กี่ทุ่มอ่ะ
อุ้ยถ้ากูจำความได้นะสองทุ่มนี่เริ่มสะกิดละนี่สะกิดตรงนี้ เริ่มสะกิด
อ่า
สองทุ่มเริ่มสะกิดสามทุ่มครึ่ง เริ่มเอาเข้าแล้ว
เนี่ยนะ
สามทุ่มครึ่งเอาเข้า
อ่า
ตอนสี่ทุ่มเนี่ย เริ่มใสกูแล้ว
ทีนี่เรื่องจริงมั้งเนี่ยเนาะ มึง
พูดให้ฟัง
มึงเคยเงี้ยหรือมึงดูอะไรมา
กูดูไอเนี่ย
ฮะ
ดูไอเนี่ยเขาจะเปิดหนังโป๊เวลาไปพรพันธ์พรเทพนะโอ้หลังลง
เหรอ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนดูก็เชื่อว่ากูดูจริงอะ
ก็จริงอ่ะ นี่ตอนห้าทุ่ม
วะ
เออ
ตอนห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม
ใส่ปั๊บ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 เลย
ไม่ใช่มังกยอ
อะไรพูดเลยเนี่ยเอามันขยอ
กูนะสองคนนะหวดมึงตั้งแต่สองทุ่มครึ่งนะอีเหี้ย
สองทุ่ม
สองสองทุ่มเริ่มสะกิดใช่ไหม
ใคร สะกิดใคร
กูนี่เลย
ไม่ใช่นิ้วเหรอ
ตีนตีน
สามทุ่ม
เขาเขาเลย
สี่ทุ่ม
เขาเขาเขา
เขาต้องร้องรับผิดชอบพี่รับผิดชอบ
ห้าทุ่มยี่สิบ
ห้าทุ่มยี่สิบกู กูตั้งแต่ห้าทุ่มแล้วยี่สิบกูลากยันห้าทุ่มยี่สิบพี่พี่ทนพี่นาน
ตีสาม
นี่นะอีชัดอีชัด
ตีสามกูลากตั้งแต่ห้าทุ่มยี่สิบไปถึงตีสามกูกินไวอาก้าหมาแดง
เหี้ยหมาแดงก็ไม่ยาฆ่ายา
ตีห้าครึ่งแล้ว
ตีห้าครึ่งสองคนเลยมัดรวม มึงไม่รู้สึกอะไรเลยไง
มังคยอเขาไม่เอาองค์หญิงแล้ว
เออ
เขาไปหาเมียเขาแล้วตามไปจัดแล้ว